สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบริษัท iFix นะคะ จากข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่เราได้รวบรวมมา เราจะมาลองดูกันค่ะว่าข้อมูลพวกนี้บอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับว่าเอ่อบริษัทนี้คือใครทำอะไรกันแน่ มีที่มาที่ไป หรือว่ามีแผนในอนาคตยังไง ตามที่เขาบอกมานะคะ
ครับ เราจะมาไล่เรียงดูข้อมูลกันตั้งแต่เรื่องการจดทะเบียนบริษัท สถานะทางกฎหมาย แล้วก็ประเด็นสำคัญอย่างการเข้าตลาด NASDAQ รวมถึงพวกกลยุทธ์แผนงานต่างๆ ที่ปรากฏในข้อมูลครับ
โอเคค่ะ เริ่มกันที่ภาพรวมก่อนเลย บริษัทนี้เอ่อมีการเปลี่ยนชื่อเป็น iFEX Nexus Acquisition Corporation ใช่ไหมคะ หลังควบรวมกับอีกบริษัทหนึ่ง
ใช่ครับ Shepherd Avenue Capital Acquisition Corporation ตามข้อมูลระบุว่าจดทะเบียนในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
อ๋อค่ะ
เมื่อประมาณเอ่อกลางเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ แต่เรื่องทีมงานนี้น่าสนใจครับ เขาบอกว่ามีทั้งนักวิเคราะห์ นักวิจัย นักพัฒนา เว็บ ทรี เอ ไอ พวกนี้รวมตัวกันมานานแล้วนะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นู่นเลย
โอ้ตั้งแต่ สองพันสิบเอ็ด เลยเหรอคะ นานเหมือนกันนะ
ครับ แล้วก็มีการอ้างถึงใบอนุญาตด้วยนะครับจาก FinCEN แล้วก็การรองรับจาก เอส อี ซี ของสหรัฐ
ค่ะ
คือเขาบอกว่าเป็นบริษัทประเภท Exchanger นะครับ มีทุนหมุนเวียนบอกว่ามากกว่า ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม
ซึ่งเขาก็บอกว่าตรวจสอบได้นะ ผ่านเว็บ fincen ดอท gov หรือ sec ดอท gov อะไรแบบนี้
อ๋อค่ะ ในข้อมูลสรุปอันนึงก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันค่ะว่ามีใบอนุญาต เอส อี ซี เอ็ม เอส บี มีหลักฐานในเว็บรัฐบาล แล้วก็มีทุน ร้อย ล้านเหรียญก่อนระดมทุนอีกแบบว่าเป็นจุดขายเขาเลย
ครับ ก็เป็นประเด็นที่เขาใช้สื่อสารค่อนข้างเยอะ
แล้วเรื่องที่คนสนใจกันมากคือการเข้า NASDAQ ล่ะคะ เห็นว่าเพิ่งเข้าเมื่อเร็วๆนี้
ใช่ครับ ตามข้อมูลคือ เก้า เมษายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เอง
ค่ะ
ใช้ชื่อย่อหุ้นว่า เอ ไอ เอฟ คิว แล้วก็มี เอ ไอ เอฟ ยู เอ ไอ เอฟ ดี ด้วย ภายใต้บริษัทแม่ชื่อ iFEX Nexus
ราคาเปิดตัวเป็นยังไงบ้างคะ พอมีข้อมูลไหม
มีระบุไว้ครับ ประมาณ สิบ ดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็มีการขยับขึ้นนิดหน่อยหลังจากนั้น จุดที่น่าสนใจคือมีการพูดด้วยว่าการเข้า NASDAQ เนี่ยมันสำเร็จเร็วกว่าที่เขากำหนดไว้แต่แรก
อ๋อเหรอคะ อืม ก็น่าสนใจดี แล้วตัวธุรกิจหลักจริง ๆ ของเขาล่ะคะ คืออะไรกันแน่
หลักๆ เลยคือเรื่องแพลตฟอร์ม เอ ไอ ครับ ที่ใช้ Big Data
ค่ะ
มีการพูดถึงคอนเซปต์ ห้า เสาหลักของความสำเร็จด้วยนะในการพิจารณาธุรกิจ
ห้าเสาหลักมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเรื่องตัวบริษัทเอง การจัดการ ผลิตภัณฑ์ โอกาสทางธุรกิจ แล้วก็แผนการตลาดครับ
อ๋อค่ะ ส่วนตัวผลิตภัณฑ์ที่เขาเน้นๆก็คือ เอ ไอ ของเขาที่บางทีก็เรียก Nova บางทีก็ Tech Win แล้วก็มีพวกผู้ช่วย เอ ไอ เครื่องมือสร้างงานศิลปะ สร้างหนังด้วย เอ ไอ แล้วก็โมเดลการลงทุนที่ใช้ เอ ไอ ด้วยครับ เขาอ้างว่าเอาไปใช้เทรดในกระดานเทรดใหญ่ ๆ หลายที่นะ Binance โอ เค เอ็กซ์ Coinbase รวม ๆ แล้วกว่า แปด แห่ง
ประเด็นเรื่อง Binance นี่เขาเน้นมากเลยใช่ไหมคะที่ว่าเป็น วี ไอ พี เก้า
ใช่ครับ เขาเคลมว่าได้ลดค่าธรรมเนียมเหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้โห น้อยมาก เป็นจุดที่เขาเน้นมากจริง
ค่ะ ฟังดูเป็นข้อได้เปรียบเยอะเหมือนกัน
ๆ นอกจากนั้นก็มีพูดถึงสัญญา Flexible Contract สิบ วันนะครับ ที่ให้ผลตอบแทนเอ่อ สิบสามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็เน้นเรื่องการถอนเงินว่าเร็วมากไม่กี่วินาทีหรือนาทีก็ได้แล้ว ผ่านบล็อกเชนโดยตรง
และทีมผู้บริหารล่ะคะ มีข้อมูลไหมว่าเป็นใครบ้าง
ในข้อมูลระบุชื่อหลักๆมา สาม ท่านครับ มี Marcus Alex Jensen แล้วก็ Ford Cooper
อืม มาถึงเรื่องการตลาด การขยายตัว อันนี้ดูเหมือนจะทุ่มงบเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ตามข้อมูลนี่คือใช้ไปกว่า สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านดอลลาร์เลยนะสำหรับโฆษณาทั่วโลก
โอ้โห เยอะมาก
ครับ ทั้งในสนามบินนานาชาติอย่างบ้านเราก็สุวรรณภูมิ มี เจ เอฟ เค ที่นิวยอร์ก ชางงีที่สิงคโปร์ แล้วก็สถานีรถไฟความเร็วสูงด้วย ทั้งในจีน ญี่ปุ่น ยุโรป
ค่ะ
เห็นว่าเพิ่งต่อสัญญาโฆษณาในสนามบินจีนไป สิบสาม แห่งอีก หนึ่ง ปีด้วย
ควบคู่ไปกับเรื่อง Community Studios ด้วยใช่ไหมคะ ที่ตั้งขึ้นหลายประเทศ
ใช่ครับ บอกว่ามีกว่า หนึ่งพัน แห่งเลย ให้ทุนสนับสนุนแห่งละ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ตามข้อมูลที่ว่ามานะครับ
แล้วแผนในอนาคตหรือ roadmap ที่เขาวางไว้ล่ะคะ เห็นว่ามีถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เลย
ครับ แผนค่อนข้างยาวแล้วก็เอ่อเป้าหมายดูใหญ่มากครับ อย่างปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ก็มีแผนจะเปิดตัวเทคโนโลยีที่โตเกียว ขยายไปแอฟริกาช่วง คิว ทู คิว ทรี แล้วก็ไปตะวันออกกลาง คิว โฟร์
ค่ะ
ตั้งเป้าผู้ใช้ สิบ ล้านคน กองทุน เอ ไอ แตะ สองพัน ล้านดอลลาร์ แล้วก็มีแผนจะนำ เอ ไอ Fund เข้า NASDAQ เป็นบริษัทลูกอีกด้วย
โห แค่ปีแรกก็ดูทะเยอทะยานมากแล้วนะคะ
ครับ ปี สองพันยี่สิบหก ยิ่งกว่านั้นอีกครับ วางแผนขยายตลาดยุโรป มีพูดถึงการเป็นสปอนเซอร์ FIFA World Cup ด้วยนะ
จริงเหรอคะ
ครับ แล้วก็ตั้งเป้าผู้ใช้ ยี่สิบ ล้านคน ส่วนกองทุน เอ ไอ นี่ พุ่งไปที่ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์เลยฮะ
ห้าหมื่น ล้าน ตัวเลขดูสูงขึ้นเรื่อย ๆ เลย แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเก้า
ครับ ช่วงนั้นก็มีแผนไปออสเตรเลีย พัฒนาสิ่งที่เรียกว่า เอ จี ไอ หรือ Artificial General Intelligence
เอ จี ไอ ปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปที่เก่งเหมือนคนใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับ คือเป้าหมายใหญ่มาก สร้างระบบนิเวศ เอ จี ไอ ทั่วโลกเลย แล้วเป้าหมายกองทุนนี้ไปถึง สามแสนล้านดอลลาร์ ผู้ใช้ สองร้อย ล้านคนใน หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศ ตามแผนที่เขาระบุไว้นะครับ
โห ฟังดูเป็นแผนที่ใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ ก็จากข้อมูลทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมา ก็พอจะเห็นภาพรวมของ AIFEEX นะคะ ตามที่ข้อมูลเหล่านี้เขานำเสนอทั้งเรื่องโครงสร้างบริษัทการเข้าตลาดหุ้นกลยุทธ์ต่างๆ แล้วก็เป้าหมายในอนาคตที่ดูเอ่อยิ่งใหญ่มากทีเดียว
ครับ มีประเด็นปิดท้ายที่น่าสนใจจากคำพูดของคุณฟอร์ดคูเปอร์หนึ่งในผู้บริหารที่เขายกมานะครับ
ค่ะ ว่ายังไงคะ
เขาพูดทำนองว่าเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ย มันพัฒนาไปเร็วมากจนแบบน่าทึ่ง แล้วก็สามารถแก้ปัญหาที่เมื่อก่อนเราคิดว่าแก้ไม่ได้ ซึ่งจุดนี้มันก็น่าคิดต่อนะครับว่าไอการพัฒนาแบบก้าวกระโดดของ เอ ไอ ที่เราเห็นในกรณีของ AIFEEX หรือในภาพรวมของโลกเทคโนโลยีตอนนี้ มันจะส่งผลกระทบยังไงบ้าง กับอุตสาหกรรมอื่น ๆ หรือแม้แต่วิถีชีวิตประจำวันของเราในอนาคตอันใกล้นี้ ก็น่าติดตามดูครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะว่า โลกจะเปลี่ยนไปเร็วแค่ไหนเพราะ เอ ไอ นะคะ